ขออ่านจากตรงนี้ก่อน พี่ชาลีบอกว่าวันก่อนพี่ส่งว่าลุ้นเสื้อแล้ววันนี้ส่งอีกว่าลุ้นของขวัญปีใหม่ ใช่ค่ะ มีชื่อซ้ำ ส่วนใครที่ได้เสื้อไปแล้ว แล้วเราเป็นคนขี้งกมาก ยกตัวอย่างเช่นป้าสู่ชีวิตติดทะเลนะคะ คือใครก็ตามที่เคยได้รางวัลไปแล้ว แล้วงกมาก ป้าหนูเล็กใส่ชื่อแล้วค่ะ ป้าหนูเล็กมีชื่อตั้งนานแล้ว ที่เหลือคือยังไม่มีดวงนะคะ ใครก็ตามที่จับรางวัลได้แล้ว น้องสู่พูดเล่นตลอด พูดจริง อันนั้นพูดจริงพี่แมว ป้าสู่เนี่ย ใครที่ได้แล้วแล้วงกมาก อยากได้รางวัลอื่นนะคะ ได้ค่ะทุกคน ได้แล้วได้อีกได้เลยนะคะ แต่ว่าต้องส่งรายชื่อมาใหม่ แล้วก็พิมพ์บอกวันว่าเคยได้แล้ว แต่งกอะอยากได้อีกนะป้าสุเนาะ เหมือนป้าสุนะคะ ได้แล้วก็อยากได้อีกค่ะ ได้ไปตั้งหลายรางวัลแล้วนะ เดี๋ยววันจะบอกว่าป้าสุได้อะไรไปบ้างนะคะ ตอนที่จับรางวัลหมวกป้าสุได้หมวกไปแล้ว เมื่อวานเล่นเกมป้าสุได้ถุงผ้าไปอีกหนึ่งค่ะ แต่ว่าขอไม่เอาโลโก้มาดามบ้านนาสวีเดน อยากได้โลโก้ป้าสุชีวิตติดทะเล ใครได้รางวัลโลโก้มาดามบ้านนาไปแล้วขอให้เอาโลโก้ออกวันตีนะ วันจะร้องไห้เอานะ แสดงว่าฉันอยากได้ของแต่ฉันไม่อยากได้เธอ ประมาณนั้น ตีนะ เดี๋ยวนะ วันไม่มีผู้ช่วยนะคะวันนี้ <laughs> พี่สมัยบอกว่าได้ของขวัญไปแล้วไม่อยากได้อีก เดี๋ยวหาว่างก งกเลย อันนี้มันทุกคน คำว่างกไม่น่าเกลียดนะคะทุกคน เรางกได้ ทุกคนมีสิทธิ์งกได้ รางวัลมันมีเยอะแยะค่ะ แจกแล้วแจกอีก แจกซ้ำแจกซ้อน คนที่ได้ไปแล้วได้อีกได้แล้วได้อีกเยอะมากเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเขาโชคดีอ่ะ ส่วนคนอยู่ในนี้แล้วไม่ได้สักทีก็นั่นแหละ เราโชคไม่ดี <laughs> มูเตลูเสร็จหรือยัง วันกลับหน้ากล้องไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าวันเนี้ย มือถือวันเข้า YouTube ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ วันขออนุญาตล็อกอินคอมพิวเตอร์แป๊บนึงค่ะ เดี๋ยววันจะเปิดให้ว่าของที่แจกวันนี้คืออะไรนะคะ แป๊บนึงนะคะ อยู่คนเดียวยุ่งมากทุกคน เดี๋ยวรอให้รวยก่อนนะคะ จะจ้างเลขา ของที่วันแจกวันนี้ ทุกท่านจะได้รับเป็นถุงผ้าที่เป็นงาน handmade นะคะทุกคน คือวันต้องขอออกตัวว่าวันหาถุงผ้าที่ถุงผ้าตอนนี้มันราคาถูกนะคะ เขาทำขายถูกๆเยอะมากเลยค่ะทุกคน แต่เวลาเราเอามาสกรีนเป็นลายอ่ะ เราจะต้อง ส หาที่พิมพ์ลายที่มันได้คุณภาพแล้วก็สวยๆนะคะ และบังเอิญว่าน้าวันเขามีจักรเย็บผ้าค่ะ วันก็เลยถามน้าว่าน้าเย็บถุงผ้าเป็นไหม ของที่จะได้แจกก็คือวันจ้างน้าวันสร้างงานนะคะ วันเป็นคนแบบนี้นะคะ วันเป็นคนชอบจ้างงานชอบสร้างงานมากกว่าการให้เงินเฉยๆ ทีนี้วันก็ดีใจมากเลยนะ วันก็ไปฝึกเย็บ วันต้องขออภัยนะคะ ที่วันบอกว่าถ้าหากว่ามันไม่สวยแบบมืออาชีพ คือวันอยากสร้างงานให้น้าวันด้วยค่ะ จ้างเย็บก็ไม่ได้หลานก็ไม่ได้จ้างแพงนะ หลานก็จ้างถูก และที่เห็นตรงนี้คือน้องสาววันเองนะคะ ไม่ใช่ครูแก่นนะคะ คนนี้คือเจนนี่นะคะ น้องสาวลูกน้าของวัน กระเป๋าที่จะได้ก็เลยจะเป็นกระเป๋า handmade ที่เย็บเองกับมือเลยค่ะ วันก็เลือกให้น้าไปเลือกผ้า จะมีสีขาวและสีดำนะคะทุกคนจะได้แบบนี้นะคะ วันนี้ 10 รางวัล วันขอจับเลยนะคะ และประกาศณตรงนี้ เดี๋ยวนับก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใครที่มีรายชื่อให้ติดต่อวันใน Facebook มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ เพื่อที่จะส่งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์สำคัญมากๆก็คือเบอร์โทรศัพท์นะคะ โอเคค่ะ ไปลุ้นด้วยกันท่านที่หนึ่งโอ๊ยหาเซ็นเซอร์ก่อน โอ๊ยมองเห็นไหมคะทุกคน น้องมนทิตาค่ะถุงผ้านะคะ คนที่สองแม่อัมพรค่ะ คนที่สามโอ๊ย